คำว่า learning agility เนี่ย มันไม่ใช่แค่ learning ability คือคนที่มี learning ability ก็ไม่ได้แปลว่าเขามี learning agility แสดงว่าอย่างน้อยต้องมี ability ก่อน แต่คนฉลาดทุกคนก็ไม่ได้แปลว่ามี learning agility คำหนึ่งที่อยู่ในนั้นที่สำคัญมากๆ คือความกระหายที่อยากจะเรียนรู้ สามารถที่จะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านชีวิตเรามา แล้วเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้น ทำให้ตัวเองเก่งขึ้นทุกวัน เติบโตขึ้นทุกวัน สามารถที่จะสร้างผลงานใหม่ๆที่มากกว่าเดิม และอีกนิยามหนึ่งที่หลายๆคนแปลว่าคำว่า learning agility คือ เราต้องรู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรกับสิ่งที่เราไม่รู้ ถ้าเราไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันเนี่ย จากโอกาสต่างๆที่ให้มาเนี่ย เราก็ตามโลกใบนี้ไม่ทัน แล้วก็ทำให้องค์กรเนี่ยในเรื่องของ transformation มันก็ช้าลง เป็นคุณลักษณะของคนที่เติบโตเร็ว เป็นคุณสมบัติข้อหนึ่งที่สำคัญมากของคนที่ประสบความสำเร็จ เอาเรื่องที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ คือ mindset คือมี positive attitude มีทัศนคติที่บวกกับหลายๆเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเอง มองโอกาสทุกโอกาสเนี่ย positive และเปิดใจกว้างที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเหล่านั้นได้ดีนะคะ จำได้ว่าตอนที่ยังเรียนอยู่ปีสามปีสี่เราไปฝึกงานเนี่ย ตอนช่วงที่เราไปทำ internship กับบริษัทเนี่ย องค์กรก็ให้งานสำคัญมากมายให้เราทำ ทำหน้าที่เป็น project manager ของโครงการที่เป็นแบบพันล้านเลยอะค่ะ เวลาคุยกับเพื่อนๆที่ไปฝึกงานด้วยกันเนี่ย หลายๆคนก็มองว่าบริษัทเอาเปรียบเรา ขณะ ค่าจ้างยังไม่มีเลยนะ เพราะเป็นเด็กฝึกงานจริงไหมคะ อาจจะได้แค่ไม่กี่ร้อยบาทต่อวันเนี่ย แต่ทำไมงานที่ให้เขาให้เราทำเนี่ยมันมหาศาลมากเลย เราทำแบบเจ็ดวันเราไม่มีวันหยุดเนี่ย คนบางคนเพื่อนๆที่ฝึกงานเขาจะบอกว่าบริษัทเอาเปรียบอยู่ อยู่ทำไมโง่จัง ทำไมต้องทำงานเยอะขนาดนั้น แต่เรากลับไปที่บ้านเราไปนั่งคิดนะว่าตกลงใครเอาเปรียบใครกันแน่ เรายังเป็นเด็กนักเรียนที่ยังไม่ได้จบเลยอะค่ะ แต่องค์กรให้โอกาสเราทำงานสำคัญถึงขนาดนี้เนี่ย แต่การที่จะรู้สึกว่ากลัวคนอื่นเอาเปรียบเรา กลัวบริษัทเอาเปรียบเรามากเกินไป กับค่าจ้างที่แค่นี้ แล้วทำไมให้เราทำงานเยอะขนาดนั้น พี่ว่านั่นคือ mindset ล้วนๆ ในการมองเห็นสิ่งที่ องค์กรหรือผู้ใหญ่มอบให้เราเนี่ย เพราะฉะนั้น คนที่มี learning agility คือ มองเห็นทุกๆโอกาสทุกๆ crisis คือ opportunity ที่จะทำให้เราเติบโตและแข็งแรงขึ้น มีบางคนก็จะบอกว่าคนเราทำงานเหมือนกัน สิบ ปี แต่คนบางคนแค่ สิบ ปีคูณหนึ่งแค่นั้นเองก็คือ repeat หนึ่ง ปีนั้น สิบ ครั้ง หรือมี สิบ ปีของประสบการณ์จริงๆ ข้อ สอง ที่พี่สังเกตคือ humble ถ่อมตน กระหายที่จะขอ feedback จากคนรอบตัว เขาเซตมาตรฐานกับตัวเองสูง แต่ก็ไม่มีอีโก้ตรงนั้นที่จะหยุดตัวเองในการพัฒนา เพราะฉะนั้นเขาจะ welcome มากสำหรับคนที่จะมาให้ feedback ถึงแม้คนอื่นไม่ให้ feedback ก็ไปขอ feedback เพื่อตัวเองเรียนรู้และเติบโตนะคะ และไม่พยายามจะหาข้ออ้างกับ mistake ของตัวเองเนี่ยแล้วเรียนรู้จากตรงนั้นอย่างไรแม้กระทั่งคนที่เป็น leaders นะคะ คุณสมบัติข้อที่ สาม ความกล้าหาญหรือ courage ที่จะ take risk คนเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะกล้าที่จะ volunteer ไม่ว่าองค์กรจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ เรื่องใหม่บางทีก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะประสบความสำเร็จ fail fast learn fast แล้วก็ fail forward เนี่ยเพราะเขามองว่าตรงนั้นคือโอกาสที่เขาจะปลดปล่อยศักยภาพของตัวเอง และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะ break through ตัวเองหรือออกจาก comfort zone เดิมๆของตัวเองนะคะและคนกลุ่มนี้พี่บางครั้งในองค์กรพี่เรียกเขาเป็น change agent เขาเป็นคนกลุ่มแรกที่ทำเรื่องใหม่ support organization change ที่จะ lead คนอื่นที่เป็น influencer ด้วย คือถ้าใน seven habits นะ เราจะพูดถึงว่าเขา sharpen the saw ตลอดเวลานะคะ ข้อที่ สี่ พวกเขาคือ very adaptive กับ very flexible เขาค่อนข้างจะ aware กับ environment ของเขาว่าวันนี้ข้างนอกเปลี่ยนอย่างไรนะคะ แล้วก็เอามาคิดว่าแล้วเขาจะต้อง adjust ตัวเองอย่างไร มีความอดทนและทนต่อสิ่งที่ไม่แน่นอนสูงมาก รู้สึกไม่ได้ลำบากอะไรกับสิ่งที่รู้สึกมันไม่เหมือนเดิม หรือไม่เหมือนตัวเองนะคะ พี่ทิพย์ก็ขอให้พวกเรากลับไปทบทวน เจ็ด habit ที่เราเคยเรียนมาเนี่ยหลักการมันช่วยทำให้เรามีคุณลักษณะเหล่านี้ทั้งหมดเลยค่ะ สิ่งแรกพี่เห็นว่าเขาจะมี innovative idea ทุกๆวัน เขาจะกล้าที่จะแชร์ไอเดีย กล้าที่จะ challenge เรื่องของเอ่อเรื่องเก่าๆ ระบบเก่าๆ ความคิดเก่าๆ ทำให้มีสินค้าบริการใหม่ๆออกมาเนี่ยเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้เร็วขึ้นกว่าคนอื่น ตัวที่สองคือ collaborative teamwork จะแข็งแรงมาก เพราะทุกคนเนี่ยรู้สึกงานคือการเรียนรู้ collaboration team synergy จะสูงมากนะคะ แล้วทำให้กลายเป็น agile culture agile team อีกตัวหนึ่งคือ very high trust เขาจะไม่คิดเยอะกล้าที่จะให้ feedback ได้ก็ต่อเมื่อเรา trust กัน เพราะ intention ของเราคือเรากำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ speed ของ transformation ในองค์กรจะเร็วกว่าคนอื่น เรื่องของ resilience เรื่องของ competitiveness ในองค์กรก็จะมากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นขออนุญาตสรุปว่าคุณลักษณะของคนที่มี learning agility เนี่ยมี สี่ เรื่องนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ positive mindset กับ attitude ที่มันบวกนะคะ ข้อที่สองคือมี humility หรือเราเรียกว่าถ่อมตนนะคะ และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ข้อที่สามคือมีความกล้าหาญที่จะ take risk และทำบางอย่างที่อาจจะมีความเสี่ยงอยู่ในนั้น แต่พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วข้อที่สี่เมื่อกี้บอกว่ามี adaptability กับ flexibility สูง เรารู้ได้อย่างไรว่าองค์กรนี้มี learning agility สูงนะคะ เราจะสังเกตที่ว่าเขามี innovation ที่ดีกว่าคนอื่น teamwork จะดีกว่าคนอื่น collaboration synergy จะดีกว่าคนอื่น แล้วก็ในที่สุดนะคะ เขาก็สามารถที่จะมี high trust กันนะคะทำงานด้วย high trust ต่างๆนะคะ และและสุดท้ายก็คือ they are very competitive.